ค่ะ
น้องอลิสเหรอคะ น้องอลิน้องอลิสกี่ขวบแล้วคะเนี่ย
ห้าขวบค่ะ
ห้าขวบนะคะ น้องอลิสกินอะไรดื่มอะไรทำไมตัวโตจังเลยลูก <laughs> โอเคค่ะ น้องอลิสมาแสดงเพลงอะไรคะ
Happy Day ค่ะ
Happy Day นะคะ โอเค เชิญชมและรับฟังหน่อยค่ะ Yeah.
ซาซาฟาฟามีมีเรเรซาซาฟาฟามีมีเรเรโด
ว้าว ร้องด้วยเล่นด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้น้องอลิสหน่อยได้ไหมคะ โอ้ วันนี้มีชายหนุ่มเพียงคนเดียว หล่อสุดเลย เดี๋ยวคำคุณ เดี๋ยวคำคุณเดี๋ยวเดี๋ยวให้ ใบบัวโอเค ชื่ออะไรคะน้องใบบัว
ชื่อน้องใบบัวค่ะ
โอ้โหเสียงดังฟังชัดขออีกทีได้ไหมคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องใบบัวค่ะ
ใบบัวนะคะ วันนี้ใบบัวมาแสดงเพลงอะไรคะลูก
เพลงกระรอกน้อยหลับในโพรงไม้ค่ะ
การรอกนอนรอบเดือโปรไม้นะคะอ่าขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
มี มีโซ มี มีโซ เร เร ฟา ฟา มี มี มีโซ โซ มี มี โซ โซ เร เร มี มีโซ มี มีโซ โซ เร เร ฟาฟา มี มี มีโซ โซ มี มีโซ โซ เร เร โซโซโด
ว้าว ไม่ธรรมดานะคะ ว้าว
เพราะไหมคะ
โอ้โห เพราะมากค่ะลูก โอเคค่ะ
วันนี้มีวัวมีฝากอีกหนึ่งเพลงค่ะ
มีฝากอีกหนึ่งเพลงนะคะ อ่ะ เพลงอะไรคะลูก
Honey Bee March ค่ะ
Honey Bee March นะคะ อ่ะ โอเคค่ะ
มีโด มีโด มีโซโซ
เร
ฟาเร มีโดโด มีโด มีโด มีโซโซ ฟาเรเร โด มีโด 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 มีโซโซ ฟาเรเร มีโด โด มีโด มีโด มีโซโซ ฟาเรเร โด มี ขอเสียงปรบมือให้น้องใบบัวด้วยค่ะ
โอเคค่ะ น้องใบบัวแรงหมดนะคะ <laughs> ขอเสียงปรบมือให้น้องใบบัวด้วยค่ะ อ่ะ อุ๊ย ลืมไปค่ะ วันนี้มีหนุ่มอีกหนุ่มหนึ่งนะคะ กว่าจะขุดเขาขึ้นมาได้ เขาเขินมากเลย อ่ะ โชว์สักเพลงนะคะ น้องคนนี้ชื่อน้องคำคุณคำคุณนะคะ อ่ะ น้องคำคุณ น้องคำคุณวันนี้จะแสดงเพลงอะไรคะลูก ขนมปังเน่า บอกว่าจะแสดงขนมปังอะไรขนมปังเน่า โอ้โห อ่ะ ขนมปังเน่าเตรียมตัวนะลูกนะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เพื่อนๆช่วยปรบมือหน่อย เร โด เร เร มี เร โด เย่ปรบมือให้น้องคำคุณหน่อยค่ะ โอ้ว้าว อ่ะ ทุกคนไปยืนข้างหน้าเลยค่ะลูกไปแล้วค่ะ โค้งคำนับพร้อมกัน อ่ะ อ่ะ ไปข้างหน้าหน่อยไหมอ่ะ กระเถิบไปลูก อ่ะ หนึ่ง สอง โค้ง
โอ้ขอบคุณมากครับแต่เรายังเหลืออีกชุดหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูอย่าเพิ่งกลับลูกเดี๋ยวรับของรางวัล
อย่าเพิ่งกลับ อย่าเพิ่ง